เราจะพาไปที่ตำบลท่าหลวงนะคะ เกษตรกรนะคะ เดือดร้อนหนักหลังจากมีกลุ่มคนล่าจับตั๊กแตนเนี่ยไปเดินเหยียบต้นข้าวเสียหายค่ะ หลังเกษตรอำเภอเผยตั๊กแตนเนี่ยไม่ได้ทำต้นข้าวเสียหายนะคะ แต่ปรากฏว่าคนที่ทำให้ต้นข้าวเสียหายเนี่ยเป็นมนุษย์นั่นเองนะคะ จากกรณีที่ชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา พากันออกไปล่าจับตั๊กแตนในนาข้าวของเกษตรกร ในพื้นที่ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมาย เพื่อนำไปขายสร้างรายได้นั้นล่าสุดค่ะนายไวยพจน์ประจิตนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนม่วงหมู่ 4 ตำบลท่าหลวง ได้ออกมาบอกว่าเกษตรกรหลายรายในพื้นที่เนี่ยได้รับความเดือดร้อน หลังจากมีกลุ่มคนในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่เนี่ยพากันออกมาล่าจับตั๊กแตนที่บินลงมาจับอยู่ตามใบข้าวในทุ่งนาละค่ะทำให้ต้นข้าวที่กำลังจะเจริญเติบโต ถูกกลุ่มคนที่ออกมาจับตั๊กแตนเนี่ยเดินลุยเหยียบต้นข้าวเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
เกษตรกรที่เขาเป็นเจ้าของที่นาตัวจริงเนี่ยเขาก็เลยอยากจะวอนค่ะผู้ที่ออกมาหาจับตั๊กแตนในทุ่งนาเนี่ยก่อนที่จะเดินลงไปจับตั๊กแตนควรมาขออนุญาตเจ้าของที่นาก่อนไอเราก็คิดว่าเขาไปจับในที่ตนเองที่ไหนได้
ค่ะ
กลายเป็นว่าไปหาจับในที่นาของคนอื่นเขาซะงั้นนะคะ โดยเจ้าของที่เขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็พากันเดินลุยต้นข้าวไปจับตั๊กแตนกันตอนกลางคืน โดยไม่ยอมมาแจ้งเจ้าของที่นาให้ทราบด้วย อีกทั้งทางด้านสำนักงานเกษตรกรอำเภอพิมายก็บอกว่าตั๊กแตนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มากัดกินใบข้าวนะคะ หรือว่ามากัดกินต้นข้าวแต่อย่างใด ตั๊กแตนที่บินลงมาอยู่ในทุ่งนานั้นเขามาหาอาศัยกินหนอนกินแมลงเท่านั้น ไม่ได้สร้างความเสียหายทางการเกษตรเลย แต่ว่าคนที่มาจับตั๊กแตนเนี่ยแหละที่มาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าของที่เสียเองค่ะ
ไปแบบนี้ถือว่าบุกรุกเนาะบุกรุกนะบุกรุกในพื้นที่ของคนอื่นนะคะก็
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเขาสักหน่อย <laughs> เข้าไปจับนะคะ
ค่ะ